สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาที่แอป snapedit นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทำภาพเก่า ให้กลายเป็นภาพ มันก็ไม่ใหม่นะเขาใช้คำว่าซ่อมแซมภาพเก่าดีกว่านะครับ ผมลองเปิดดูนะ แล้วมันก็เฮ้ย มันมีฟังก์ชันสำหรับ เดี๋ยวเปิดแล้วก็เล่นให้ดูแล้วกันนะครับ มันมีทั้ง iPhone แล้วก็ Android นะครับ วิธีการเบื้องต้นก็คือ แอปนี้เขาจะเน้นของฟรีก็คือเวลาจะเซฟเนี่ย หรือว่าเวลาจะเลือกใช้ ฟิลเตอร์หรือว่าฟังก์ชันเขาเนี่ย เขาจะให้ดูโฆษณานะครับ ประมาณ 30 วินะครับ ก็ง่ายๆเลยดูโฆษณาไปนะครับ 30 วิ หรือว่าไม่อยากดูก็จ่ายตังค์นะครับ มาเปิดแล้วลองเล่นดูนะครับ นี่เลยเปิดมามันจะเป็นหน้าประมาณนี้นะครับ เรามาที่เมนูสำเร็จรูปของเขาเลยนะครับ นี่มันจะอยู่ในหมวดของการปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงภาพเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ปรับปรุงภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาลองอันนี้เลย คืนค่า รูปถ่ายเก่านะครับ เดี๋ยวขอเล่นอันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมีเวลาจะไปเล่นอันนี้อีก2อันนะครับ ปึ๊บ นี่เลยเขามีรูปให้เรา3รูปนะครับ เดี๋ยวลองรูปแรกก่อนนะครับ รูปแรกเนี่ย ก็เป็นรูปเก่า แต่ว่า อาจจะไม่เก่ามากเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็มีความแบบภาพขาดใช่ไหม ทีนี้เรามาลองเล่นกันนะครับ ก็ ให้เราเลือกนะครับ ดูโฆษณาไปนะครับ 30 วิ โอเค ดูโฆษณากันก่อนนะครับ เมื่อเราดูโฆษณาเสร็จแล้วนะครับ บางอันมันข้ามได้ บางอันมันข้ามไม่ได้ก็ดูกัน ก็ไม่ว่ากันนะครับ นี่อันแรกเห็นไหมครับ ลองดู ซูมได้ไหมซูมได้ นี่เห็นไหม ดูดิ โอ้โห มันแบบ เนียบ เนียบ โอ้โห นี่ครับ ลบหู ไอ้ตรงที่ตรงหูให้ด้วยนะ โอ้โห ดูดิ สุดๆนะครับ ผมว่าไม่อย่างเนียนนะครับ ใครมีรูปภาพเก่าๆ ลองเอามาทำดูนะครับ ลองเอามาเล่น เอามาลองทำดูนะครับ แล้วก็มาเลือกเป็นรูปภาพ แล้วก็มีเอฟเฟกต์วิดีโอด้วยนะครับ ขอกดนิดนึง ถ้าเป็นเอฟเฟกต์วิดีโอเนี่ย มันน่าจะเป็นแบบภาพแล้วก็ค่อยๆกลายเป็นวิดีโอนี่ประมาณนี้ ปิ้ง เห็นไหม เจ๋งๆ แต่ว่าอันนี้มันเป็นของเขาไง ผมไม่อยากเซฟนะครับ ดูเป็นภาพถ่ายไป อันนี้คือแบบแรกใช่ไหม เจ๋งไหม อย่างเจ๋งเลยนะครับ นะ เดี๋ยวลองอันต่อไป ผมไม่เซฟนะครับ เฮ้ย ผมควรจะเซฟนี่หว่า เพราะว่าเดี๋ยว ผมเซฟแล้วนะครับ นี่เซฟแล้ว เดี๋ยวขอไปดูกันติดไหม เอาไว้ทำปก นี่เห็นไหมครับ โหสุดยอดเลยนะครับ ต่อมา ออกไป แล้วก็อันนี้ โอ้โห มาดูโฆษณาก่อนนะครับ รูปนี้มันเละมากเลยดูสิ มันขาดที่หน้าด้วยนะครับ รูปที่ผมจะทำส่วนใหญ่มันก็ขาดแบบนี้แหละ ทีนี้เรามาดูว่าเขาทำให้เราขนาดไหน ดูโฆษณาครับ อันนี้แถบเวลาอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ปิดเสียงก่อนก็ได้ ถ้าไม่อยากฟังเสียงเขานะครับ แต่ข้อแม้คือต้องดูให้จบนะครับ ไม่จบเขาไม่ยอมนะครับ โฆษณาเขา <laughs> ให้ผมว่ามันเจ๋งนะ ปกติแอปอื่นมันจะไม่ค่อยไอ้นี่ให้เรานะครับ ไม่ค่อยทำภาพให้เรา ก็จะมี Remini Remini ก็คือต้นฉบับ เป็นแอปที่ทำมาก่อนเลย ก็คือทำรูปเก่าให้กลายเป็นรูปใหม่นะครับ แล้วทีเนี้ยก็มีแอปอื่นๆตามกันเป็นขบวนเลยครับ อย่าง snapedit เนี่ยก็มาแรงนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นเครือเดียวกันหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าทำแบบคล้ายๆกันนะมาดู โอ้โห เพื่อนๆดูดิ เจ็ด โอ้โห เกินไป ดูสิ เกินไป โอ้โห เกินไป แต่หูนี่ รีทัชไม่เนียน แต่ว่าไม่เป็นไร ค่อยไปเก็บทีหลังได้ เนี่ย โอ้โห เพื่อนๆผมไม่รู้จะว่าไงดีวะ แม่งโคตรโหดนะครับ ก็ยังมีรอยจุดๆอะไรอยู่นะ แต่ว่าก็ถือว่าเนียนนะครับ บันทึก ก็ดูโฆษณาอีกต่อไป ก็คือแอปพวกนี้เขาได้เงินจากสปอนเซอร์นะครับ เพื่อนๆก็ต้องทำใจเนาะ อยากใช้ของฟรีมันก็ต้องมีข้อแม้นะครับ มันไม่มีแบบฟรีตลอดนะครับ ถ้าฟรีจริงๆเนี่ยแอปเดียวที่ผมมั่นใจก็คือ Snapseed ฟรีตลอดเวลานะครับ ยังไงมันก็ฟรีอย่างนั้น เสร็จละ มายัง โอ้ เซฟเรียบร้อย เดี๋ยวขอไปดูก่อน โอ้โห โคตรเนียนนะครับ เดี๋ยวมาดูอันสุดท้าย เป็นรูปนี้ รูปนี้ก็ขาดแค่ตรงนี้เองนะครับ ก็ถือว่าดีกว่ารูปที่2นะครับ อันนี้ถือว่าไม่เยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูโฆษณากันก่อน เมื่อกี้โอลิมเทปมันปิดเสียงไม่ได้ ผมขอดูใหม่ ให้มันเปลี่ยนโฆษณา อันนี้มันยังปิดเสียงได้ ไอโอลิมเทปเมื่อกี้มันหาปุ่มปิดเสียงไม่เจอนะครับ อย่างอันเนี้ยไม่ถึง 30 วินะครับ 15 วิเอง บางอันมันก็จะแรนดอมแอดที่แบบไม่ยาวมาให้ ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ดูแป๊บเดียวนะครับ เนี่ยเสร็จแล้ว โอ้โห เสร็จแล้ว มาดูกัน โห อันนี้เนียนกริบเลยครับ เป็นรอยแค่ตรงนี้นะครับ โห อย่างเนียน น่ากลัวโหด อ่ะ เซฟนะครับ ผมว่าโอเคเลยนะครับ อ๋อ นี่มันเป็นรอยขาดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ crop เอาก็ได้ ไม่มีปัญหานะครับ เซฟโดยการดูโฆษณาอีกทีหนึ่ง อ่ะ เซฟแล้วนะครับ เพื่อนๆ โอเคไหม ก็เปิดรูปมาแล้วก็ลองเลือกคำสั่งทำภาพเก่า ให้มันดูแบบใหม่ขึ้น หรือว่าเขาเรียกว่าอะไร ซ่อมแซมภาพเก่าให้มันดูใหม่นะครับ เพื่อนๆก็ลองเลือกแล้วก็ลองใช้ดูนะครับ ผมว่าเฮ้ยใช้ได้นะครับ ดีเลยนะครับ ดีกว่าแอปอื่นนะครับ เพราะว่าคู่แข่งมีแค่ Remini กับไอตัวเนี้ย snapedit แค่นั้นนะครับ โอเค โอ้โห เซฟแล้วไปดูสิ บา มีความ มันก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะ รูปมันโทนซีเปียเนาะ อ่ะ 3 รูปนี้โอเคไหม อย่างเทพนะครับ อย่างเทพ อย่างเทพเลยนะครับ อ่ะ ไปดูหน้าแรกกัน อ่ะ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ ไม่อยากเกิน 10 นาที นี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนรูปอื่นเพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะครับ มันก็เป็นการซ่อมแซมรูปเหมือนกัน แต่ว่าเลเวลก็คือไม่ได้โหดเหมือนรูปนี้นะครับ รูปนี้โหดมากนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ลิงก์ด้านล่างมี Affiliate โปรแกรมของผมนะครับ มีเก็บคูปองส่วนลดซื้อสินค้า Shopee Lazada แล้วก็มีรีวิว Shopee Lazada ที่ผมใช้สินค้าแล้วก็รีวิวไว้นะครับ ป้ายยาอยู่ที่ YouTube Short นะครับ ลองเข้าไปดูแล้วก็ถ้าชอบก็กดลิงก์เข้าไปซื้อของได้เลยนะครับ แล้วก็มีพวกสมัครบัตรเครดิตออนไลน์ ประกันรถยนต์ออนไลน์นะครับ อุปกรณ์ IT ออนไลน์ แบรนด์สินค้าดังๆนะครับ ที่เขาให้เราเนี่ยซื้อออนไลน์ได้ ผมก็เอามาลงหมดเลยนะครับ ถ้าซื้อผ่านลิงก์ผม ผมก็ได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ สวัสดี บ๊ายบายครับผม มวบ